ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้า300 อร่อยคุ้มค่า นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของนักกีฬาทีมชาติกัมพูชาในการแข่งขันกีฬาซีเกมไปแล้วครับ เพราะว่ามหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียนปี 2023 พวกเขาได้ทำลายสถิติของตัวเองคว้าเหรียญทองมาครองมากสุดในรอบ 52 ปี กัมพูชาเคยทำไว้ 17 เหรียญทองเมื่อปี 1971 โดยอัปเดตจากคืนวันที่ 11 พฤษภาคม กัมพูชาตอนนี้คว้าเหรียญทองมาแล้วกว่า 55 เหรียญ และหากนับย้อนไป 5 ครั้งหลังสุดในการแข่งขันซีเกม กัมพูชาทำสถิติคว้าเหรียญทองเพิ่มมากขึ้นในทุกๆ ครั้ง ปี 2017 เก็บไป 3 เหรียญทอง ปี 2019 4 เหรียญทอง และปี 2021 9 เหรียญทอง ก่อนที่ปี 2023 นะครับจะคว้าเหรียญทองแบบถล่มทลายถึงขั้นลุ้นเป็นเจ้าอาเซียนเลยทีเดียว ทำไมเมตาซีเกม 2023 กัมพูชาถึงบัฟตัวเองขึ้นมาจนโดดเด่นผิดหูผิดตาคว้าเหรียญทองมาครองต่อก่อนแย่งอันดับหนึ่งกับทีมชาติไทย และทีมชาติเวียดนามได้อย่างสูสีไปเปิดใจฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ ไม่อคติกันนะ สิ่งแรก import นักกีฬากับชาวต่างชาติ เชื่อว่าคนหลายคนนะครับผมคงจะได้เห็นไวรัลนักบาส3x3 ของทีมชาติกัมพูชาไปแล้วที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยแชมป์เก่า ก่อนจะต่อยอดคว้าเหรียญทองเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ด้วยคะแนน 21-15 ทำเอาเกิดดราม่าไปทั่วโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยสาเหตุที่กัมพูชาล้มยักษ์ได้นั้นนะครับก็เป็นเพราะว่า import นักกีฬามาจากสหรัฐหน่วยก้านนี่เหมือนกับหลุดมาจากนักบาส NBA ดูยังไงก็ไม่น่ามีเลือดเนื้อเชื้อสายเขมรเลยสักนิดจนมีดราม่าเกิดขึ้นมากมายแต่มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จและต่างชาติชุดนี้กัมพูชาก็มีโอกาสครองอาเซียนไปได้ยาวๆในวงการยัดห่วงและไม่ใช่แค่บาสเกตบอล 3x3 เท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายชนิดกีฬาที่เขมร import เปลี่ยนสัญชาตินักกีฬาจนคว้าเหรียญทองไปครองโดยเฉพาะแบดมินตันซึ่งพวกเขาแทบไม่ใกล้เคียงกับการคว้าเหรียญเลยด้วยซ้ำแต่ซีเกมหนนี้กัมพูชาสามารถคว้าเหรียญทองในประเภททีมผสมโดยมีการนำนักกีฬาชาวจีนที่ชื่อว่าฉานเหม่งมาลงแข่งขันก่อนจะมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าอันดับหนึ่งไปได้หรือจะเป็นการแข่งขันมวยสากลกำปั้นชายหญิงทีมชาติไทยได้เข้าชิงเหรียญทองถึง 11 รุ่นในศึกซีเกมครั้งนี้แต่ทว่ามีรุ่น 92 กิโลกรัมชายครับกิติพัฒน์พฤกเสนาต้องพ่ายกับนักชกกัมพูชาที่มีชื่อว่าราชาพอบอับดุลลาใช่ครับท่านฟังไม่ผิดราชาพอบอับดุลลาเป็นนักชกทีมชาติกัมพูชาที่เขมรดึงตัวโอนสัญชาติเข้ามาจากอุซเบย์ทำให้รูปร่างใหญ่ได้เปรียบช่วงชกก่อนจะเอาชนะกิติพัฒน์ไปได้ในที่สุด ประเด็นที่ 2 ได้เหรียญทองจากกีฬาที่ผุดขึ้นมาใหม่ กุนขแมร์กลายเป็น Talk of the Town และเป็นคำยอดฮิตของวัยรุ่นชาวไทยไปแล้วถ้าหากจะกล่าวถึงประเทศเขมรณตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเพื่อนบ้านที่น่ารักอยู่ดีๆก็ออกมาเคลมว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับของศิลปะการต่อสู้ของมวยไทยจนกลายเป็นดราม่าถกเถียงกันอยู่นานสองนานเมื่อเคลมกุนขแมร์ว่าเป็นต้นตำรับของการต่อสู้หมัดเท้าเข่าศอกขนาดนี้มีหรือว่ากัมพูชาจะไม่บรรจุเข้าซีเกม 2023 แน่นอนแหละครับว่ากีฬาชนิดนี้ทำให้กัมพูชาคว้าเหรียญไปมากมายถึง 14 เหรียญจาก 19 รุ่นที่ลงชิงชัยในถึงปัจจุบัน นอกจากกุนขแมร์ที่ทุกคนรู้จักไปแล้วครับยังมีกีฬาโบกาตออีกหนึ่งประเภทที่ถูกบรรจุเข้ามาสู่ซีเกมครั้งนี้ซึ่งโบกาตอจะเป็นการแข่งขันโชว์ลีลาศิลปะการต่อสู้อารมณ์ประมาณโชว์ไหว้ครูมวยไทยหรือโชว์รำดาบและก็จะได้คะแนนจากท่วงท่าร่ายรำไม่ได้มีปะทะเหมือนกับกุนขแมร์ซึ่งโบกาตอครับก็เป็นอีกหนึ่งประเภทที่กัมพูชาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินกวาดไป 8 เหรียญทองในศึกซีเกม 2023 ครั้งนี้ดังนั้นถ้าหากรวมกับกุนขแมร์แล้วล่ะครับเจ้าภาพกัมพูชากวาดเหรียญทองไปรวมกันทั้งสิ้น 22 เหรียญแทบจะถึงครึ่งจากเหรียญทองที่พวกเขาทำได้ในมหกรรมกีฬาอาเซียนทั้งหมดตอนนี้เลยล่ะครับนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันที่เรียกว่าหมากรุกเขมรซึ่งกัมพูชาได้บรรจุเข้ามาในซีเกมครั้งนี้แทนที่หมากรุกสากลถึงแม้ว่าท้ายที่สุดไทยจะครองเหรียญทองในกีฬาประเภทนี้แต่ทว่าเจ้าภาพครับก็ยังพอได้1เหรียญทอง2เหรียญเงินและ1เหรียญทองแดงมาด้วยกันอย่างไรก็ตามเหรียญทองที่กัมพูชาคว้ามาได้นั้นมีรายงานว่ามีเพียงแค่ไม่กี่ประเภทที่ถูกบรรจุในการแข่งขันโอลิมปิกเกมโดยหนึ่งในนั้นคือบาสเกตบอล 3x3 ที่มีผู้เล่นโอนสัญชาติยกกระบี่อีก1เหรียญทองคือไตรกีฬาหญิงซึ่งคนที่คว้าแชมป์คือมอกอดมรกตการาเบเดียนที่กัมพูชาจับโอนสัญชาติมาจากฝรั่งเศสและก็อย่างที่เป็นที่รู้กันครับว่าทีมชาติไทยของเรานั้นที่เป็นเจ้าอาเซียนในกีฬาสากลหลายๆชนิดกัมพูชาย่อมรู้ตัวดีว่าถ้ามีไทยหรือยักษ์ใหญ่ด้านอาเซียนลงแข่งขันพวกเขาอาจจะหมดโอกาสคว้าเหรียญทองดังนั้นกีฬาบางชนิดเจ้าภาพเลยตีกรอบภาพให้นักกีฬาชาวไทยลงแข่งขันไปด้วยโดยหนึ่งในนั้นครับคือแบดมินตันทีมผสมที่กัมพูชาคว้าเหรียญทองและมีผู้เล่นโอนสัญชาตินี่แหละครับรายการนี้ห้ามชาติ tier หนึ่งที่เป็นตัวเต็งของโลกลงแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยมาเลเซียอินโดเวียดนามสิงคโปร์ลงแข่งขันรายการนี้ไม่ได้โดยให้ผลนะครับว่าเปิดโอกาสให้กับชาติอื่นได้พัฒนาตัวเองบ้างรวมไปถึงกีฬา e-sport ที่เคยมีการแข่งขันฟีฟ่าออนไลน์กับ ROV เมื่อซีเกม 2 ปีก่อนเป็นความหวังของทั้งไทยและเวียดนามก็ถูกกัมพูชาตัดออกไปก่อนจะบรรจุ AK2 Attack Online หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเกม X-Shot แทนเพราะมันเป็นที่นิยมของวัยรุ่นกุนขแมร์มากกว่าก่อนที่เจ้าภาพจะคว้าไป 2 เหรียญทองทั้งประเภททีมและบุคคลแน่นอนครับว่ามันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าภาพที่ทำให้ทีมชาติกัมพูชาสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมได้เป็นกอบเป็นกำถึงแม้ว่าระยะยาวมันจะส่งผลต่อเยาวชนในประเทศแต่อย่างน้อยพวกเขาก็อาจจะภาคภูมิใจที่ซีเกม 2023 ที่กัมพูชาได้กูก้องขึ้นมาลุ้นเป็นเจ้าอาเซียนครั้งแรกในประวัติศาสตร์นับเป็นเมตาซีเกม 2023 ที่ยังเดาไม่ออกแหละครับว่าชาติใดจะคว้าเจ้าเหรียญทองไปครองกันแน่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอิมนิ้วยาวมาคนเลยให้เราด้วยเด้อ ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้า300 อร่อยคุ้มค่า